ชื่อนางสาวพิชยามีจุ้ย หนูเป็นตัวแทนของเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดธรรมสากลหาดใหญ่ค่ะ หนูก็ต้องขอขอบคุณคณะของ อาจารย์และพี่ๆ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลามากๆนะคะ ที่ได้มาทำกิจกรรมอบรมเกี่ยวกับจิตวิทยาให้กับพวกหนู วันนี้พวกหนูได้ความรู้ เยอะมากๆเลยค่ะ ได้ประสบการณ์ ได้ รู้จักคนที่หวังดีกับเราค่ะ ได้เจอคนใหม่ๆค่ะ หนูขอให้ทางคณะอาจารย์และพี่ๆทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาค่ะ พวกเราก็ขอมอบบทเพลงหนึ่งบทเพลง เพื่อแทนคำขอบคุณให้แก่ทางคณะ คือเพลงสวรรค์ประทานพรค่ะ
สวรรค์จงประทานพร แด่ผู้อาทรที่มีเมตตา ด้วยรักด้วยแรงศรัทธา กรุณา ให้ความปราณี กุศลผลบุญหนุนนำพา เทพไทยเทวา จงอำนวยชัย สิ่งใด ที่หวังตั้งใจ สำเร็จได้ด้วยคุณความดี สุขะ ภาละคงมั่น สุขสันต์ทุกวันสดใส ความเมตตาจากท่าน ไม่มีวันจางหาย จะตราตรึงใจตราบนานแสนนาน เกื้อหนุนค้ำจุนด้วยความดี อย่าได้มีโพยภัยแผ่วพาน สุขีชั่วกาลนาน สวรรค์ประทานพรแก่เรา สวรรค์ประทานพ แก่เรา สวรรค์ประทานพรแก่เรา
ขอบคุณค่ะ
ครับและในโอกาสนี้นะครับท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการของโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดธรรมสากลหาดใหญ่คุณครูสุรเดชสุริยะวานิชก็จะเป็นตัวแทนของโรงเรียนได้กล่าวขอบคุณสำหรับกิจกรรมหรือว่าโครงการดีๆในวันนี้นะครับ
ด้านหลังนี้ก็เป็นแท็กมาจากราชภัฏสงขลา นะครับวันนี้มาเจอกับ อาจารย์เมื่อสัก หลายหลายปีเนาะหลายปีนะครับเนาะ นะครับเนาะก็เป็นความความประทับใจตั้งแต่ตั้งแต่ตอนที่ตนเองได้เป็นนักศึกษานะครับแล้วก็มีมีอาจารย์รุ่งรังสีมาเนาะได้ได้ได้ อ่าได้ได้ให้ความรู้นะครับในเรื่องของจิตวิทยาความเป็นครูนะครับ เนาะก็หลายสิ่งหลายอย่างนะครับเมื่อเราเอานำมาใช้นะครับก็ก็เป็นประโยชน์นะครับทั้งกับตนเองนะครับแล้วก็กับเด็กๆกับลูกศิษย์ของเรา นะครับอย่างหนึ่งที่ที่อาจารย์ได้เน้นย้ำทุกครั้งเนาะ นะครับความเป็นราชภัฏสงขลานะครับซึ่งซึ่งที่อื่นเป็นไหมเราไม่รู้นะครับเพราะไม่เคยไป นะครับแต่ที่แน่ๆก็คือ ความเป็นครูของราชภัฏคือการเป็นครู ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ สองทุ่ม เกษียณไปแล้ว ถ้ายังไม่ ลงลงหรือว่าลงหลุม ก็อาจจะคงต้องเป็นครูอยู่แต่ว่าถ้าถ้าหลังจากนั้นก็ไม่ทราบนะครับอาจารย์เพราะเพราะว่าก็ก็ไม่มีใครกลับมาบอกเหมือนกัน เนาะ